สวัสดีครับ มาฟังดอกหญ้าเล่าเรื่องครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเรื่อง เมียปล่อยให้อยู่บ้านเป็นเพื่อนแม่ยาย มาฟังกันเลยครับ พอไปถึงบ้านเมียผม ผมก็เห็นแม่ยายครั้งแรกครับ ไม่น่าเชื่อว่ายังสาวอยู่เลย ถ้าผมไม่รู้ว่าเป็นแม่ยาย ถ้าผมไม่รู้ว่าเป็นแม่ของเมียผม ผมคงคิดว่าเธอเป็นพี่สาวของเมียผมแน่ๆครับ บ้านเมียผมอยู่ห่างจากตัวเมืองไม่ถึงกิโลครับ แต่แถวๆนั้นก็เป็นทุ่งนา แล้วก็มีบ้านคนอยู่เป็นหย่อมๆ ก็ เหมือนตามชานเมืองก็แบบนี้แหละครับ แบบอยู่ใครอยู่มันครับ ก็ไม่ได้อยู่เป็นชุมชนเหมือนตาม หมู่บ้านของผม บรรยากาศรอบๆก็ดูดีครับ สดชื่นดี มองไปทางไหนก็มีแต่ทุ่งนา เห็น แต่บ้านคน อยู่เป็นหย่อมๆครับ ก็คล้ายๆชนบทบ้านผมนั่นแหละครับ แม่ยายผมก็ปลูกผักปลูกต้นไม้ เต็มลานบ้านไปหมดเลยครับ ก็ดูร่มรื่นดี พอไปถึง ไม่ทันไรครับ เมียผม ก็จะไปหาเพื่อนเลย บอกว่าจะไปช่วยงานแต่งเขา ผมถามว่าให้ผมไปด้วยไหม เธอบอกไม่ต้องหรอกให้ผมอยู่ที่บ้านพักผ่อนอีกอย่างให้อยู่เป็นเพื่อนแม่เธอด้วยครับ ผมก็ตกลงครับ เพราะจริงๆผมก็ไม่อยากไปกับเธอหรอกเพราะผมก็ไม่ค่อยชอบงานสังสรรค์เท่าไหร่ อีกอย่างแม่ยายผมก็รู้สึกว่าเป็นกันเองกับผมมาก เธอ ดีจนผมรู้สึกเริ่มประหม่ายังไงไม่รู้เลยครับ ยอมรับครับว่าเธอ มันต่างจากที่ผมคิดไว้เลยครับ หลังจากที่เมียผมไปแล้ว ผมกับแม่ยายก็นั่งพูดคุยกันตามปกติครับ เหมือนเด็กกับผู้ใหญ่คุยกันอย่างนั้นเลยครับ แล้วก็ทำให้ผมรู้ว่าแม่ยายผมไม่ได้รู้เรื่องของผมเลยครับ เธอคิดว่า ผม เป็นแฟนใหม่ของลูกสาวเธอครับ แล้วก็พามาเยี่ยมบ้าน อะไรแบบนี้ครับ และเธอก็ไม่ได้รู้ด้วยครับว่าเราอยู่กินกันเป็นสามี ภรรยากันมา2 ปีแล้วครับ เธอคิดว่าเราเพิ่งจะคบกัน และที่ผมเอะใจกับคำพูดของแม่ยายครับ ที่เธอบอกว่า ลูกสาว เธอรู้ว่าลูกสาวจะพาแฟนมาเยี่ยม เธอก็ดีใจ ที่ลูกสาวเธอจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักที ผมรู้สึกเอะใจกับคำนี้มากเลยครับ และรู้สึกว่าแม่ยายผมมีอะไรปิดบังผมอยู่หรือเปล่า แต่ดูท่าทีสีหน้าของเธอแล้ว เหมือนคนกำลังอึดอัดกระอักกระอ่วนใจยังไงไม่รู้ครับ มันแปลกๆ แต่ผมก็ไม่ถามครับ เพราะกลัวจะทำให้แม่ยายรู้สึกไม่ดี อีกอย่างหนึ่ง เพราะเธอถูกลูกสาวโกหกครับเรื่องของผม และแม่ยายก็ได้รู้เรื่องแล้ว สีหน้าเธอไม่ดีก็เป็นปกติครับ อีกอย่างหนึ่ง แม่ยายก็เป็นกันเองกับผมมาก ดูแลผมดีทุกอย่าง ผมกลัวว่าเธอจะ อึดอัดเรื่องที่ลูกสาวเธอโกหกเธออะไรประมาณนี้ครับ ผมก็เลยปล่อยผ่าน ไม่อยากให้เสียบรรยากาศครับ และที่แท้เรื่องที่มันคาใจผมว่าทำไมเมียผมถึงไม่พามาบ้านสักที คงเป็นเพราะว่าเธอยังไม่ได้บอกแม่เธอเองครับ ว่าอยู่กับผมแล้ว มันทำให้ผมรู้สึกโล่งใจเหมือนกันครับ และบรรยากาศที่นี่ที่ ผมได้สัมผัสและได้อยู่กับแม่ยายได้พูดคุยกัน มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า มันต่างจากที่ผมคิดไว้เลยครับ ความอึดอัดความกังวลใจของผมมันหายไปครับ เพราะผมรู้สึกว่าเธอเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่ผมคนหนึ่งครับ เป็นคนคุ้นเคยอะไรแบบนี้ครับ เพราะยอมรับครับว่าแม่ยายผมอัธยาศัยดีมากๆครับ เป็นกันเองกับผมมาก และอีกอย่างเหมือนเมียผมจะรักและห่วงแม่เธอเอามากๆครับ ถึงขนาดมาเยี่ยมดูแลแทบจะทุกอาทิตย์ แถมยังปิดบังเรื่องของผม เธอคง กลัวว่าแม่เธอจะไม่สบายใจแน่ๆ ผมคิดแบบนี้จริงๆครับ มันทำให้ผมรู้สึกโล่งใจและ ผมรู้สึกว่าผมจะเข้าใจเธอผิด และคืนนั้นครับ เมียผมก็โทรมาบอกว่าอาจจะไม่ได้กลับ เพราะว่าทางมันเปี่ยว เธอจึงค้างที่บ้านเจ้าสาวครับ เธอไปกับเพื่อน สองคน เพราะบ้านงานแต่งอยู่ต่างหมู่บ้านครับ ก็อยู่ห่างจากตัวเมืองหลายสิบกิโลเหมือนกัน และทางไปมามันก็เปี่ยวด้วยครับ ถนนหนทาง ตามบ้านนอก ก็เป็นแบบนี้แหละครับ อีกอย่างผมก็เห็นด้วยครับ ปลอดภัยไว้ก่อน ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร และถ้าเกิดเธอมากลางคืนผมก็เป็นห่วงเหมือนกันครับ ตอนเช้า ผมตื่นขึ้นมาครับ ก็เห็นแม่ยายทำนู่นทำนี่อยู่ ผมมองด้านหลังครับ ผมเผลอยืนมองด้านหลังครับ ดูเธอใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นครับ เหมือนกับสาวแรกรุ่นเลยครับ มันทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยดีอย่างบอกไม่ถูก คือจริงๆผมก็ไม่ได้คิดอะไรนอกลู่นอกทางหรอกนะครับ แต่ ตามที่เห็นมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับ แม่ยายผมหันมาเห็นผมก็ยิ้มถามว่าเมื่อคืนหลับสบายดีไหม ผมก็ตอบว่าดีครับ แล้วเธอถามว่าเมียผมยังไม่ตื่นหรือเมื่อคืนมาตอนไหน เธอหลับไม่รู้เรื่องเลยเลยไม่รู้ ผมก็เลยบอกว่าเมื่อคืนเมียผมไม่ได้กลับครับ บอกว่าค้างบ้านเจ้าสาว เพราะทางมันเปี่ยวมันดึกแล้ว พูดจบผมก็เห็นสีหน้าแม่ยายของผมดูกระอักกระอ่วน เหมือนเธออึกอักยังไงไม่รู้ครับ สีหน้าแววตา เหมือนจะพูดอะไรแต่ก็ไม่พูดครับ ผมก็สงสัยแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรครับหยุดแล้วเธอก็บอกว่า ตามสบายเลยนะ เดี๋ยวแม่ไปทำธุระอะไรก่อนอะไรอย่างนี้ครับ เธอก็เดินไปทำนู่นทำนี่ของเธอ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ฟังคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ